สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นดวงของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะคะ สิงหาคม 2566 นะคะ เราจะมาดูกันว่าลัคนามีน ราศีมีนจะมีดวงชะตาออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ก็เป็นราศีในธาตุน้ำมีสัญลักษณ์เป็นปลา2ตัวว่ายวน หัวบนหางนะคะ ก็มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะคะสำหรับใน ช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสก็เข้าสู่เรือนกดุมภะนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีมีนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะได้รับการสนับสนุนหรือมีโอกาสที่จะทำเงินทำรายได้ได้ดีนะคะสำหรับในช่วงเวลา นี้ของชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะ จนกว่าจะถึงประมาณกลางๆปีหน้าเลยนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยการเงินอยู่ดาวพฤหัสเนี่ย ดาวเจ้าเรือนเนี่ยอยู่ในภพกดุมภะนะคะ แล้วก็อยู่กับดาว พระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ ก็การเงินของชาวราศีมีนถึงจะดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขนะคะ ยังมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายอยู่ ก็ถือว่าก็ดีกว่าที่มันจะไม่มีนั่นแหละนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีแห่งโอกาสทองที่เราจะทำเงินได้นะคะ มีดาวมฤตยูนะคะ เข้าสู่ภพสหัชชะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ มีโอกาสเดินทางบ่อย มีโอกาสเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนสังคมนะคะ หรือสิ่งที่ เราคิดไว้หวังไว้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงเวลา 7 ปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก่อนที่จะขยับขยายอะไรนะคะ ก็วางแผนให้ดีนะคะ หรือมีโอกาสที่จะขยับขยายงานไปสู่ สาธารณะไปสู่ ต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วย หรือการ ก็จะให้ผลดีในเรื่องของการเดินทางนะ เพราะดาวมฤตยูนี่อยู่ เฉยๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ดาวพระอังคารนะคะ เจ้าอยู่ในเรือนอริเป็นเจ้าเรือนกดุมภะนะคะ อยู่เรือนอริกดุมภะกับสุภะเข้าสู่เรือนอริเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวราศี มีนลัคนามีนในช่วงเวลานี้นะคะ ต้องคิดต้องวางแผนให้ดี น่าจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวเล็งอยู่กับดาวพระเสาร์3กับ7เขาเป็นคู่ศัตรูกันนะคะ มีดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกับดาวพระอังคาร ในเรือนอรินะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนสหัชชะกับเจ้าเรือนมรณะ นะคะ ดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนพันธุกับเจ้าเรือนปัตตนิ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับ บ้านนะคะกับครอบครัวของเรานะคะการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการ ดูแลทรัพย์สินมรดกนะคะการซื้อการขายเพิ่มเติมนะคะ ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือน อริเข้าสู่ภพปุตตะอยู่กับดาวพระเกตนะคะก็นั่นแหละค่ะปัญหาเก่าต้องมารื้อฟื้นใหม่นะคะหรือว่าต้องมาแก้ไขใหม่หรือว่าต้องคิดใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่หรือ มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเพิ่มเข้ามาเพื่อทำให้ บ้านเราตัวเรางานเราระบบของเราสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ใน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ เมื่อมาเจอลักษณะแบบนี้ดาวโคจรมาเจอกันแบบนี้ก็จะต้องระวังในเรื่องของการเงินให้มากนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งจับจ่ายใช้สอยในเวลานี้นะคะ ค่ะเอาละค่ะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะว่าพลังงานของไพ่ของชาวราศีมีนและลัคนามีนจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาละค่ะเรามาตั้งจิตตั้งใจแล้วก็ ทำสมาธิให้ดีแล้วก็เลือกไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะได้มีโอกาสที่ดีๆเข้ามาในทุกๆเรื่องนะคะเอาละค่ะเรามาหยิบไพ่กันนะคะ นะคะดูนะคะ ไพ่ของชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะมาดูกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรได้ไพ่ใบแรกนะคะ ว้าวไพ่ The Lover นะคะ ควีนเหรียญ The Death เด็กไม้เท้า9ไม้เท้านะคะแล้วก็ควีนไม้เท้า9ดาบนะคะ คิงไม้เท้า ควีนถ้วยนะคะ The Fool Magician แล้วก็สุดท้ายเป็น The World นะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีมีนและลัคนามีนในช่วงเวลานี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่า เป็นช่วงเวลาที่ ดาวประจำตัวเข้าสู่ในภพ กระดุมพระนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน นะคะ การเงินของชาวราศีมีนในช่วงเวลานี้นะคะ มีเงินเข้ามาก้อนใหญ่จริง นะคะ แต่มันก็มีรายจ่ายอย่างที่บอกนะคะ เกี่ยวข้องกับครอบครัวคนรักนะคะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลาน เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไกล ความเจ็บป่วยนะคะ ประกันอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่เราต้องระมัดระวังในช่วงเวลานี้นะคะ การเงินก็ยังถือว่าบริหารได้ด้วยดีนะคะ ด้วยการที่คุณเป็นคนที่มีความรู้ความพร้อม มีความสามารถ พิเศษเฉพาะตัวในการที่จะทำมาหาเงินมาได้นะคะ การงานสำหรับการงานของชาวราศีมีนและคนามีนในช่วงเวลานี้นะคะ การงานก็มีปัญหาที่คุณจะต้องคอยแก้ไขไปทีละเปาะละเปาะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะแก้ไขได้นะคะ มีไพ่ Magician ไพ่ The Fool เข้ามาแล้วก็ The World มันเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงและก็การเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็เป็นการที่ทำให้ระบบหรือเรื่องราวในชีวิตของคุณนั้นมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ แก้ไขปัญหาที่เราเก็บสะสมมาคุณสามารถทำได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีมีนและคนามีนในช่วงเวลานี้นะคะไพ่ The Lover เข้ามาก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวของความรักที่ มีควีนถ้วย The Lover นะคะ The Fool Magician ชาวราศีมีนท่านใดที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ จบแต่กายใจไม่จบนะคะ ก็จะต้อง ทำไงล่ะ ก็สามารถที่จะกลับมานะคะ ปรับความเข้าใจกันได้ อะไรที่ มันผิดพลาดไปหรืออะไรยังไงก็ใจเย็นๆนะคะ คนเราถ้ามันจะจบกันจริงๆ มันต้องจบจากใจไม่ได้จบแค่กายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาแหละ ถ้าหากว่ามันเคยมีปัญหากันอะไรกันนะคะ ก็ให้นึกถึงความดีเข้าไว้มากๆนะคะ เทวดาก็ยังอยากให้ คุณสองคนได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็ลองดูห่างกันสักพักอาจจะรักกันมากขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย หากว่าใจเรายังปรารถนาดีต่อกันอยู่ ความรักที่มีต่อกันอยู่ ยังไง จักรวาลก็ต้องหมุนเวียนมาให้เราได้พบเจอกันอีกนะคะ ก็ ถ้ายังมีความห่วงหาอะไรอาวรณ์คุณก็มีโอกาสที่จะได้ มา ปรับความเข้าใจเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ ทุกชีวิตมันก็จะต้องมีปัญหา แต่ว่าทุกปัญหาก็ย่อมจะมีทางออก มันเป็นเรื่องปกตินะคะ สำหรับในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีมีนและคนามีนในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ยังมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ เพราะว่า มีไพ่ The World เข้ามาด้วย แล้วก็ควีนเหรียญ ใครที่ ฝันมาอาจจะมาในความฝันนะคะหรืออาจจะเป็นเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านก็ว่ากันไปนะคะมีโอกาสนะคะ แล้วก็ไพ่เดอะฟูลเข้ามาเนี่ยบ่งบอกว่าชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะในช่วงเวลานี้อาจจะ มีอารมณ์เบื่อนะคะอยากจะอยู่สันโดษอยากจะ ไปท่องเที่ยวอยากจะปลดปล่อยเรื่องราวต่างๆในจิตในใจของเราหรืออยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะให้โอกาสแก่ตนเองได้เรียนรู้นะคะคือคิดหลายอย่างมากอยากจะทำในหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเพราะว่าเป็นเมจิเชียนเนี่ยก็จะ คิด เก่งในเรื่องของการคิดการวางแผนและการกระทำนะคะเพราะฉะนั้นก็ ไพ่ก็สนับสนุนนะคะให้คุณได้มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะหนึ่งไม้เท้าหรือ ควีนไม้เท้าหรือว่าการที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการงานของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปคุณสามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วก็มีคิงไม้เท้าเข้ามาด้วยนะคะก็ถือว่าในเรื่องของการงาน ของชาวราศี มีนลัคนามีนนะคะก็นอกจากคุณจะแก้ไขการงานแล้วคุณยังมีโอกาสที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือขยับขยายการงานหน้าที่ของคุณต่อไปได้อีกนะคะก็ให้อาศัย ประสบการณ์นะคะเมจิเชียนวิชาความรู้ประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมานั่นแหละจะนำความสำเร็จมาให้กับคุณได้นะคะค่ะเอาละค่ะก็หวังว่าชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะก็คงจะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองหวังแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรค ให้ผ่านพ้นไปได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักในช่วงเวลานี้นะคะก็ขอให้ หันกลับมาแล้วก็สุขสมหวังกันนะคะจะได้ มีความสุขแฮปปี้นะคะชีวิตสมบูรณ์แบบก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะคะค่ะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่กดไลค์กดแชร์และติดตามกันมานั่นแหละนะคะก็ฝากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดที่อยากจะปรึกษาดวงชะตาโดยส่วนตัวก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ